เรื่องไปนะเรื่องไป
โอ้
แต่ว่ามันสาเหตุที่มันไปได้บ่หรือบ่ได้
ให้น้องต้นคิดเห็นทั้งหลังว่าอยู่พี่กับหมู่บ่ได้ แม่เว้าเป็นแฟนยามหมู่ก็บ่ได้มีคนแพงตัวเองอยู่แล้วเนาะ
แม่น
อีกอย่างพ่อก็ เพิ่นว่าเพิ่นแพงก็ไปนำผู้ที่แพงเฮาบ่แม่นว่าเว้าให้แม่ตู้
เอาง่ายๆลองเบิ่งลูกผู้ชายน่ะ
แม่น อยู่พี่เฮาก็อยู่ตัวผู้เดียวอยู่แล้วอะนะ
นามกับบู
สบายดีสบายดีพี่น้อง FC เบิร์ดสุคนสุคน
เอ้า สบายดีสบายดี โอ
มากับเฮียโออีกที่ไปตอนนี้กำลังสิไปอันถามความรู้สึกของน้องต้นเนาะ
้ แม่นพี่น้องเนาะ
บ่ได้ข้ามด้านแล้วเพิ่นสิรู้สึกจังใด
เราแม่ยังสรุปแล้วเราบ่ได้ขามบ่นี่
บ่ได้ข้ามได้
อ๋อติดแต่
เฮ็ดตะลี่ถามเห็นหยังนี่ก็ฮู้นำกันนี่ล่ะเนาะสัมภาษณ์เราก่อนเป็นใดจังบ่ได้ข้าม
ไอ้ เอาเรื่องราวนะพี่น้องเนาะทำอีกนะเฮาก็ว่าเฮาฮู้อยู่แล้วลึกๆเฮาฮู้อยู่แล้วว่า อาจจะบ่ได้ข้ามแต่ว่าเฮาก็ต้องได้ฟ้าวมาเป็นหยังจะฟ้าวมาพระตีน่ะมารอก่อนหั่นนะเพราะเฮาสิรีบก็เลยเสี่ยงก็เลยลองเบิ่ง
ก็เลย เอาใจเพิ่นบ่
แม่นเอาใจเพิ่นแน่แล้วก็เฮาก็ลองเบิ่งเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิได้ข้าม 100% หรือบ่
อ๋อโดยโดย
เนาะก็เลยมาลองเบิ่งเพราะว่าสำมะโนครัวอีหยังก็บ่มีเพราะว่าบางคนเว้าก็เฮ็ดว่านั่นก็ข้ามได้เฮ็ดว่านี่ก็ข้ามได้หั้นนะ
ก็เลยลองตัวจริงบ่
ก็เลยลองตัวจริงเบิ่งแล้วก็จังแจ้งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ
ซุมเฮาแฮงอยากให้ข้ามแหล้ว
แม่นเฮาแฮงอยากทำภารกิจให้ลุล่วงแล้วเนาะ
เนาะ แม่นมันเป็นอีกอย่างก็มันได้ลงมือช่วยล่ะคันเฮาบ่เฮ็ดเต็มที่จังนั้นก็
อ่ะ
FC ก็สิว่าเฮาอีกอีกอย่างก็อยากช่วยน้องมัน
แม่น แม่นช่วยน้องเขาเนาะ
เนาะ แม่นเฮียบอสเติมน้ำมันให้เด้อเฮียบอสมื้อนี้
จักสิเฮ็ดจังไดเนาะเงินน้ำมันก็ออกคนละครึ่งละเฮียโอเฮาไหมอ่ะจังใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปสัมภาษณ์ทอดต้นเลยเนาะหรือว่าน้องตีเชิญเพิ่นเข้ามานั่งอยู่ห่มทางนี้เลยเนาะ
<laughs>
ไป พบพร้อมๆกันเลยพี่น้องเอ้ย แบบว่า สามารถ คอมเมนต์ติชมได้พี่น้องเอ้ยก่อนจะไปชมหรือว่าจังใดก็แบบว่า สามารถแบบว่าบ่าวบอสจะขอสิ่งหนึ่งขอให้ FC ทั้งหลายที่เขามารับชมเนี่ยกดติดตามบ่าวบอสนำแล้วก็กดหมากกระดิ่งเพื่อ สร้างกำลังใจให้บ่าวบอสมีแฮงเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเอ้าไปพบกับเพิ่นเลยบาดนะพี่น้องเอ้ย ก็คือเนาะตอนนี้กำลังรอพ่อน้องต้นความมาเนาะ
ให้แล้วบ่น้องต้นให้จักเทื่อแล้ว
เอาสิมาถามความรู้สึก ของน้องต้นเพิ่นรู้สึกอย่างไรที่ข้ามไปหาพ่อบ่ได้เนี่ยเนาะมาถามความรู้สึกของเพิ่นก่อนเนาะ
แม่
อ่ะติดไมค์ก่อนน้องต้น ขออนุญาตนำ พี่น้องเอ้ยก็ลำบากใจทางทีมงานเฮาก็ซอยชุดๆแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ก็ บ่ได้เนาะ
ซอยทำนี่แหละ
อ่ะน้องต้นสิว่าจังใดความรู้สึกตอนนี้ข้ามบ่ได้นี่เนาะ
ก็ บ่เป็นหยังนะถ้าความบ่ได้ก็มีแต่กลับ ถ้าเพิ่นความได้ก็ให้เพิ่นความมานะ
เพราะว่าตอนนี้น้องต้นน่ะข้ามไปหาพ่อบ่ได้แล้วเพื่อพ่อละ ว่าสิข้ามมาบ่ตอนนี้
แม่น
อ๋อเพิ่นแล้วเลยท่าพ่อก่อนเนาะ
ถ้าพ่อก่อน
ความมาเห็นหน้าลูกจักครั้งเพิ่นว่า มีแต่ว่าอันนั้นเนาะข้ามบ่ได้มีแต่ว่าเมื่อให้แม่ของน้องต้นนี่เนาะ
ให้น้องต้น
มานั่งพี่น้องต้น มันเหลื่อม
อัน
มีแต่ทางทีมงานเฮาอยากแนะนำน้องต้นแบบนี้เนาะ ว่าให้เมื่อนี่ให้แม่ของน้องต้นนี่เฮ็ดบัตรสมโนครัวเนาะ เพิ่มสมโนครัวแล้วล่ะเฮ็ดบัตรประชาชนให้มัน
เพราะว่าใบยั่งยืนมันก็ใช้บ่ได้คือเก่า
แม่น คือมันมานี่ก็เสี่ยงมาเบิ่งซื่อๆก็คือเสียเวลาเปล่าเนาะเบา
เชียงมาเพิ่งเพราะว่าทางพระเพิ่นน่ะทางพ่อเพิ่นน่ะเพิ่นรีบร้อนเกิน
แม่นเพิ่นแนวใดเพิ่นก็สิมาแล้วเด้แนวใดเพิ่นก็สิมาหาก็เลยพามาพี่น้องเอ้ย
แม่เพิ่นมาแต่ศรีเกษเพิ่นเด้เพิ่นมาแต่ศรีเกษ มาอยู่มุกนะเฮาก็เลยมาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเพิ่นสิข้ามได้หรือบ่สรุปแล้วก็ข้ามบ่ได้เพิ่นบ่อนุญาตให้ข้ามก็แม่นความเพิ่นว่าซั่นจ้ะ
แม่น แม่นความด้านแล้วเพราะว่าเพิ่นก็ต้องเอาระเบียบเป็นระเบียบรู้ได้เนาะ
เป็นได้น้องต้นกินข้าวอยู่บ่
กินแล้วเช้านี่
กินแต่เช้าเนาะ
กินกับหยังเช้า
กิน แจ่วปลาสั่ง
ก็ยังดีได้เจ้ายังได้กินข้อยเฮาบ่ได้กินเช้า
ยัง
ข้าวเช้าข้อยบ่ได้กิน
ตอนนี้ว่าสิไปกินข้าวก็ค้าถ่าเนาะ
ตาถาพ่อเจ้า
ข้าว
ต
หลวงพี่ตี
อนนี้เพิ่นซิกแล้วได้พี่น้องได้กินข้าว
เพิ่นเว้าเนาะ
เพิ่นเว้า
จัก
ซิกมาเอาลูกแล้วจึงบวชอีกเพิ่นว่า
เพิ่นแพงแฮงเด้เนาะ
เพิ่นแพงลูก
ระหว่างรอท่าเฮาก็เลยได้มาถามความรู้สึกของน้องต้นเนาะ ว่าสิไปกินข้าวมันหนักบ่ทันได้ไปพี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกให้ท่าก่อนก็สิท่านะ
เพิ่นสิเอาว่าได้แต่เนาะ
จักสิเฮ็ดอะไรต่อเนาะบาดนี้
ถ้าสมมุติว่า ข้าม พ่อเพิ่นข้ามมาแล้วเพิ่นอาจสิเช่าห้องอยู่แล้วให้เพิ่นนอนนำพ่อเพิ่นก่อน
แม่น
หรือว่าเพิ่นสิเอาข้ามมื้ออื่นก็บ่ฮู้อันนี้ก็ได้ แล้วแต่เพิ่นบัดนี้เนาะ
แล้วแต่วิธีเพิ่นบ่ แล้วแต่เนาะ
อันนี้พ่อแม่พ่อลูกได้พ่อกันนะเฮานะถือว่าภารกิจเฮาถือว่า
ลุล่วงแล้วเนาะ
ลุล่วง
แม่นบ่อีกอย่างนะเฮาก็ทำแค่นี้แหละเนาะเพราะว่าถ้าเฮา อยากให้ลูกพ่อได้เจอกันอยู่แล้วภารกิจจุดหมายของเฮาเนาะ แล้วก็ได้เห็นตามจุดประสงค์ของตั้งใจของพวก YouTube ที่ได้ไปถ่ายทำน้องต้น พี่น้องเอ้ย
แต่ FC สิให้ความเมตตาเนาะ
แม่นเรื่องเพิ่นสิได้อยู่นำกันหรือบ่ได้อยู่ก็แล้วแต่เพิ่นได้บาดนี่เนาะเฮาก็ซอยสุดๆแล้วเด้
สมมุติว่าอันพ่อเจ้าข้ามมาแล้วเราพานอนอยู่ทวันคืนหนึ่งเจ้าสินอนเป็นหมู่แล้วบ่ถูกบ่
ก็ยังบ่ฮู้
ถ้าเบิ่ง
ถ้าเบิ่งก่อน
พ่อ แบบว่าเจ้ากับพ่อนี่ห่างกันตั้งแต่3 เดือนบ่หรือ3 ปี
โย 3 ปีแล้วจังว่าแล่นเป็นเนาะ
ก็ มันก็บ่ยังบ่ฮู้นะ
อยู่ตอน
หากได้อยู่นำนะ
บ่เจอคักวะ
แต่ว่าก็ดีใจอยู่วะจะได้เห็นพ่อ
อยากเห็นนะ
มาบอกกับท่านผู้รู้กันพี่น้อง
จังไดน้องต้นคันเห็นพ่อนี่แล่นก้อนแอวเพิ่นรถบ่หรือว่าแนวใด
บ่ปานนั้นดอก
โยเนาะปล่อยความรู้สึกที่เก็บมานานแล้วได้เนาะเฮียโอ
ถือว่าดีใจนะเพิ่นก็ได้น้องต้น
แม่นทั้งพ่อเพิ่นยังเต็กแล้วเสียสละจนชึกเพราะว่า มาสิข้ามมาเป็นพระเพิ่นบ่มีบัตรพระบ่จังซึกบ่โอหรือไปใด
แม่นทั้งนั้นก่อนสิข้ามน่ะต้องมีบัตรสงฆ์
อืม
บัตรประชาชนน่ะนะว่าไงบัตร13หมายเลข13หลักน่ะต้องเป็นสงฆ์แต่นี่ยังเป็นประชาชนธรรมดาอยู่ประมาณ
บัตรประชาชนบัดนี้เนาะ เลยซิกให้เป็นประชาชนบ่บัดนี้จังข้ามนะ
แม่น
อ๋อ
เลยคิดให้เป็นประชาชน เลยถาม ซึ่งหน่อยจะให้เฮียบอสโทรเบิ่งอีก
แม่นบ่
แม่น
เพื่อติดตามเนาะ
ติดตามเพราะว่าคนเขาอยากเข้าเลยนี่
เฮานี่แล้ว
บ่ไหวแล้ว
<laughs> ก็ยากพอสมควรเนาะ กว่าพ่อลูกจะได้เห็นกันนี่ก็มันบ่แม่นเรื่องง่ายปานใดเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่แม่นประเทศเดียวกัน พ่อลูกก็ได้
แม่นให้เห็นใจทีมงานนี่เนาะ
แม่นพ่อไทยบ่
ก็ไทยลูกลาว
ลูกลาวพ่อไทยลูกลาวก็มันสิยากนี่พี่น้องเอ้ยยากในบ่อนที่ว่าบ่ได้ติดต่อกันตั้งแต่แรกเนาะ
และอีกอย่างก็ เรื่องราวแบบ มันยากบ่อนหลายอย่างอะนะ
เรื่องราวก็ซับซ้อน เฮาสิมาถามความรู้สึกของ หลวงพ่อตีพ่อบ่สิถามอยู่บ่ถ้าเพิ่นกำความมานี่บ่โอ
ที่ถามมาแล้ว
ต้นปลายสาเหตุเพิ่นไปจังใดมาจังใดบ่
แม่
ต้องถามเนาะ เพื่อให้มันรู้รายละเอียดนำกันพี่น้องเอ้ย เนาะ
แบบว่าได้คุยกันแท้ๆแล้วเป็นพ่อลูกกันแท้ๆเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เพิ่นโทรมาจักเทื่อแล้ว
แต่ว่าแม่นบ่พ่อ
น้องต้น
เราเล่าอยู่ว่าเรื่องอันแม่เจ้า
เว้าเล่าอยู่
คันเล่าแล้วแม่นแท้พ่อเจ้าแท้
เล่าล่ะ ฮู้เบิดนะ
แล้วฮู้เบิดเนาะ
แต่ว่า ก็พ่อแม่นนะ พอฮู้กับแม่เว้าอยู่นะ
แบบเดียวกันว่าใช่ไหม
ตรงกันอยู่ตรงกันอยู่ มันก็บ่อยากไว้ใจปานใดนะเพราะว่าบ่ได้เห็นกันโดนเด้
ก็ชาข่อยเด้อมันก็ข่อยผู้มีลูกบ่เห็นกันโดนปานใดก็แพงคือเก่า
แม่
ก็แพงเรื่องแพงแต่ว่ามันบ่
เจ้านั้นยังย้านรู้ว่าซั่นจ้าเนาะ
ยังย้านอยู่นะ
น้องต้นนี่ เลือกที่จะอยู่น้ำพ่อเนาะบัดนี้
แม่น
นั่นก่อน
สุดดำไหม <laughs> เออ
รถแก้แบ้บ่
โอ้พวกนี้นะพวกตำรวจมันมัดครับ
สุดดำนั่นแหละบ่เห็นอยู่
ย่านก็ถ้า
จับขากล้องอยู่บ่ได้เลย
เฮาบ่ได้เฮ็ดผิดกฎหมายก็บ่ว่าดอกเพิ่นก็สิจับตำรวจก็ได้
เฮ้ยเป็นอะไรดอกเลยเป็นถามนะมันมัน เว้าความซื่อบ่จ๊ะ
อืม
ก็คือต่อไปนี่ ถ้าสมมุติว่าเพิ่นหาวิธีข้ามเมื่อใดก็ได้เพิ่น ข้ามเมื่อใดก็ได้คือกฎหมายอยู่แล้ว ข้าม
แม
เพราะว่า
่
มัน
ว่าจะเป็นคนไทย ไปฮอดพุ่นจะเป็นกฎหมายคือกฎหมายเนาะ
อ่า
แต่เบิ่งก่อนเนาะว่าจะไปน้ำเพิ่นหรือว่าไปน้ำเพิ่นก็
อ๋อ
ถ้าไปมันก็หาง่าย
เรื่องไปนะเรื่องไปแต่ว่ามันสาเหตุที่มันไปได้บ่หรือบ่ได้
โอ้ ให้ น้องต้นคิดเห็นทางหลังว่าอยู่พี่กับหมู่บ่ได้ แม่เว้าเป็นแฟนยามหมู่ก็บ่ได้มีคนแพงตัวเองอยู่แล้วเนาะ
แม่น
อีกอย่างพ่อก็ เพิ่นว่าเพิ่นแพงก็ไปนำผู้ที่แพงเฮาบ่แม่นว่าเว้าให้แม่ตู้
ลอง เอาง่ายๆลองเบิ่งลูกผู้ชายน่ะ
แม่น อยู่พี่เฮาก็อยู่ตัวผู้เดียวอยู่แล้วอะนะ
น้ำกับบุ
เอาแบบฮู้มาหลายแล้วนะ ทางไปเป็น
ไปก็ถ้าทุกข์แน่ก็ให้อดเอาแล้วถ้าได้เฮ็ดงานกันก็ให้คิดว่ามาอยู่พี่เฮาเป็นคนเร่ร่อน มาเป็นคนให้หมู่ดูถูกเหยียบยามซื่อๆเนาะ อีกอย่างเฮาเจ้าบ่อายคนบ่นะสมมุติว่าไปทางใดหมู่เว้าแต่บักขี้ลักบักขโมยเนาะก็ยังอายเนาะ หรือว่าจังไดความรู้สึกเว้าให้ฟังมึงนู้
อายนะแบบใหญ่แล้วบ่มีหยังเป็นของตัวเองแบบคิดอายหมู่ที่
ร่างหนูมีขี้
แม่น คิดอายหมู่ <coughs> ผู้เกิดรุ่นเดียวเอาคราวเดียว
เจ้าอย่างมาก็ได้บัดยามเจ้าอย่างมาแล้วก็จะเข้าจะมารบกวนนะแม่เจ้า
อีกอย่างคือเนาะทางด้านแม่ตู้เพิ่นเว้าว่า
ข้าวมันก็คือเก่าบ่ได้อยู่เด้บ่ได้อยู่นำกัน
แม่นก็ไว้แหละมาเป็นทางลาวทางไทย
มีแต่ว่าเมื่อเฮ็ดสมมุติครัวนำพ่อเนาะเป็นคนไทยเต็มตัวถ้าเฮ็ดบัตรสปอร์ตลาวมาเที่ยวธรรมดาบาดนี้คันอยากมาลิ้น มาบ่ได้เหิงอยู่แล้วมาลาวคันเคยไปแล้วนะ
มันอยากไปเนาะ
มันอยากไปขนาดคนลาวแท้ๆยังอยากไปนะไปอยู่ไทยนะเนาะ ไปเฮ็ดบัตรอยู่มาบ่ได้ฮอดเดือนเฮาแต่สมัยเคยไปเนาะ มา2-3มื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่งอยากไปอีกล่ะ เพราะว่ามันได้เฮ็ดงานได้อยู่พอ กินกะแลมเนาะ
แม่นแซ่บ
เพิ่นอยู่ รถถีบขายติ๊งๆนะบ่ตะกี้สมัยเฮา
มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้น้องต้นแหละ
แม่น
สิเป็นจังไดต่อบัดรอติดตามเลยพี่น้องเนาะ
แม่นมีหยังคืบหน้าแล้วเฮาก็สิแจ้งไปเรื่อยๆเนาะ
รอติดตามเคสนี้ไปเรื่อยๆ
เพราะว่าเฮาก็อยาก จบเคสให้มันสวยเนาะ ให้มันลุล่วงด้วยดีหั้นนะบ่โอ
คิดว่าทำดีที่สุดนะ
แม่นเฮาก็
ได้ทำใดก็เอาส่ำนั้นแหละ
แม่นแต่เฮาก็จะทำให้มันดีที่สุดนะ ก็อยากให้ผู้ที่เข้ามาชมนี่ แบบว่าพอใจเนาะ
สบายใจ
สบายใจว่าซั่นไป แบบว่าทางน้องต้นก็อยากให้ไปได้ดีพี่น้องเอ้ย
ไปได้ชั่วเนาะ
แม่น ไปก็อยากให้ได้ กินอิ่มนุ่งอุ่น
อยากได้ เกินเวลาให้เลย
ตอนนี้เวลาจักโมงก็บ่โอ
2 โมง 3 โมงแล้ว
3 โมงแล้วยังบ่ได้กินข้าวเนาะกินข้าวเช้านี้ก็กินขนมซื่อๆน้อยเดียวนึง ว่าจะมาส่งไปแล้วกลับไปกินเนาะแล้วก็คือเว้าแล้วพี่น้องเอ้ยมาก็บ่ได้ข้าม เนาะ
อ่ะ วันนี้เดี๋ยวเบ้ารีบขอตัวก่อนให้บ่าวก็ถ่ายต่อเลยเด้อ
แม่น สิไปทางใด บ่โอ
สิไปเบิ่ง รถเบิ่งล่าง
อ๋อก็คือสิบอกว่าจะสัมภาษณ์ต่อก่อนพี่น้องจักหน่อยถามความรู้สึกของเพิ่นแบบความในลึกๆแล้วนะพี่น้อง ลึกๆแล้วนี่น้องต้นนี่ เคย ให้แม่เคยโกรธแม่อหลีอหลอบ่
ให้จ้ะให้เป็นธรรมดา ให้แห้งอยู่แต่ว่าคิดแพงนะ
เพิ่นที่เพิ่นป้าให้เฮาอยู่เร่ร่อนผู้เดียวนี่ก็เข้าใจเพิ่นบ่
เฮาก็บ่ได้เครียดบ่ได้ให้เพิ่นนะแบบเพิ่นป้าเพราะเฮาคิดเฮาอยากไปตามใจเฮาเองนะเพราะว่าเฮาอยู่เฮาแบบ ถ้าเพิ่นเว้าใช่มันแบบ ผิดใจเฮานะ
ปิดหน้าอย่างนี่เพิ่นบ่ลงมาบ่
แม่นเพิ่นเว้าเพิ่นขีดค่าแรงเลยเพิ่นเว้านะหยุดก็ประมาณทิศ2ทิศ
อ๋อถ้าข้ามบ่ได้เด้บาดนี้เฮ็ดได้สิเฮ็ดบัตรปึ้มบ่สมโนครัวได้บาดนี้ถ้าเพิ่นบ่ลงมา
ก็ บ่ฮู้นะก็แล้วจังโทรถามเพิ่นไหม
บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ คันเพิ่นอยากให้เฮาไปนำพ่อก็เพิ่นก็สิลงมาเฮ็ดแล้วว่าเนาะ
แม่น
คันสมมุติเพิ่นบ่เสียสละเวลาลงมาเฮ็ดหรือว่าย้านเบิดเงินตัวเองก็บ่จักแนวสิเฮ็ดแล้วเนาะเฮาก็บ่มีแม่นแล้วว่า
แม่น
ก็บ่ได้ไปแล้วบาดนี้ มีแต่ว่าถ้าปรึกษาทางด้านพ่อความมาเนาะ เนาะพี่น้องก็ความรู้สึกของน้องต้นก็คือเห็นแล้วพี่น้อยจากเด็กผู้หนึ่งที่ ขาดความอบอุ่นและก็บ่มีเงินมีคำสิเฮ็ดหยังก็ได้อาศัยผู้อื่นมันก็เลยยากพี่น้องเอ้ย ขนาดบัตรประชาชนจำ บัตรประจำตัวนี่ยังบ่มีหั้นนะเนาะ มันก็เลยยากคือในมื้อนี้เนาะ ว่าสิพาน้องต้นมาเฮ็ดบัตรขาวค้าม ก็บ่ได้ค้ามคือที่เว้าไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะ จั่งใดก็พ่อความมาจั่งอันไปกินข้าวเนาะ เอ้า สบายดีก่อนน้องต้น
บาย
สบายดี เนาะ มาโอ้ลมมาถามมารอถ้าพ่อเพิ่นกะสิประมาณนี้ สิถ่ายความรู้สึกของน้องต้น ให้ FC ได้ฟังนำกัน พี่น้องเอ้ย ก็คือเห็นนั่นละพี่น้องเอ้ย แบบว่ามีแต่ให้กำลังใจน้องต้น เฮ็ดแนวใดน้องต้นสิได้ข้าม และคอมเมนต์แนะนำมาพร้อมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดว่าใดน้องต้นจั่งสิได้ข้ามเนาะ ตอนนี้ก็ <sighs> รอถ้าอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ถ้าพ่อของท้าวต้นข้ามมา จั่งแจ้งอีกทีพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ มีหยังคืบหน้าก็สิรายงานไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เพื่อให้ FC ได้เห็นลงเอยจั่งสิหยุดพี่น้องเอ้ย หรือว่าเฮ็ดได้ส่ำที่ยูทูบเบอร์เฮ็ดนี่ละพี่น้องเอ้ย ก็คือแจ้งไปทุกขั้นตอนพี่น้องเอ้ย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาโตไปแล้วพี่น้อง กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ